ต้อนรับเปิดเทอมกับสิทธิพิเศษซื้อ 1 แถม 1 และซื้อ 1 แถม 3 เพียงเข้ามาที่หน้าเว็บก็มีของเพียบเลย และในตอนนี้กิจกรรม Back to School ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเข้าร่วมตอนนี้ที่ BLOXTH จะเป็นยังไง แล้วทำไมผมต้องแอคเสียงด้วยเนี่ย เอาล่ะ จะเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้เนี่ย ผมทำการขอตัวคนใน map นี้นะครับ จะมีใครให้ตัวผมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขาให้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม ผมจะให้เขากลับคืนไป ก็คือเป็นตัว mythic นะครับ ไปกันเลย จะมีใครให้หรือเปล่า จะมีใครให้ไหม ขอเถอะเดี๋ยวผมขอตัวฟรีก่อน อันนี้เซิร์ฟไทยหรือเปล่า เหมือนจะไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟแป๊บนึง เอาล่ะ ตอนนี้เซิร์ฟคนไทยแล้วนะครับ มา ไหน เดี๋ยวขอตัวก่อน ขอตัวฟรีหน่อยครับ จะให้ตัวไหม จะให้ตัวไหม เอาน่าใจดีสักหน่อย โอ้โห โอเค ให้ก็จริง แต่ให้ระดับ basic เลย โอเค โอเค ไปไปไปนะครับ โอเค เยี่ยม การเทรดที่คุ้มค่า โอเค เซิร์ฟนี้นะครับ หมดไป1ลาย ถ้างั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟเลยแล้วกัน เอาละมาหยุดเซิร์ฟที่2นะครับ เอาล่ะ ไหนดูซิ มีใครให้ตัวบ้างเปล่า เดี๋ยวต้องขอฟรีมั้ง อันนี้เซิร์ฟคนไทยเปล่า เหมือนจะไม่ใช่นะครับ เหมือนจะเป็นเวียดนาม อีกแล้วเหรอ ถ้างั้นผมก็ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟอีกแล้ว เดี๋ยวไปเซิร์ฟอื่น เซิร์ฟคนไทย เรียบร้อย ได้เหยกลายแล้ว ไหนดูดิ ขอตัวฟรีหน่อยครับ จะมีใครให้ไหม ขอตัวอะไรก็ได้อะมาเหอะนะ ตัวอะไรก็ได้อะตัวกากาก็ได้อะนะ ตัวระดับ basic uncommon common อะไรก็ได้อะ rare ก็ได้นะ ที่จะไม่แบ่งปันกันเลยเหรอ อ่ะ เขียนใหม่อีกรอบนะครับ นี่ไง นี่ไง อ้าวเขากด trade ออก ไหนดูสิ ใครขายให้เปอร์สุดเพชร โอ้โห บ้าไปแล้ว จะมีใครขายเหรอ เออ เหมือนจะไม่เจอนะครับ ไป ย้ายเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้จะมีใครให้ไหม มา โอเค เริ่มมาเมื่อกี้เขาก็ trade เลย แต่เสียดาย โอ้ อะไรวะ เอาละ มีใครให้เปล่า เดี๋ยวขอตัวฟรีก่อน ขอตัวฟรีหน่อยครับ จะมีใครให้ไหม ขอหน่อยเถอะ ตัวอะไรก็ได้อะมาเหอะ มาเหอะ ตัวอะไรก็ได้อะสักตัวน่ะ เอาละ มีคน trade มาแล้ว จะได้ไหม จะได้ไหม รอดู รอดู โอเค เป็นการเทรดที่คุ้มค่ามากเลย เอาล่ะ เยี่ยม เทรดเถอะนะคุ้มค่าแหละ มันคุ้มค่านะ เอ้า ไม่เป็นไรซะด้วย โอเคแหมก็ถือว่าดีนะครับเนี่ย โอ้ ให้ตัว Legendary ซะด้วยนะ โอเค เซิร์ฟนี้หมดไปละ ไป ย้ายเซิร์ฟ เอาล่ะมาเซิร์ฟนี้ต่อเลย ไหนดูดิ มีเปล่า เซิร์ฟเดิมเปล่า ไม่ใช่แฮะ โอเค เยี่ยมเลย เหยื่อรายต่อไปจะเป็นใคร ขอตัวฟรีหน่อยครับ จะมีใครให้ไหม เซิร์ฟนี้มีเปล่า มีไหม มีไหม เฮ้ย ไหนดูดิ แต่ละคนมีตัวโหดกันบ้างไหม ถ้ามีก็ต้องแบ่งปันกันสักหน่อย แบบตัวอ่อนอะไรเงี้ย เออ โอ้โห นี่คนนี้ก็เก่า โอ้แต่ละคนก็เหมือนจะไม่ค่อยมีตัวโหดกันนะ ถ้าเกิดไม่ให้ก็ไม่แปลก เอ๊ะ ตัวนี้คุ้นๆ โอเครู้ละเซิร์ฟเดิม ไปย้ายเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้ เหมือนว่าเซิร์ฟเดิมมั้ง ใช่ไปย้ายเซิร์ฟ นี่เหมือนจะเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ เอาละ เยี่ยม น่าจะได้เหยื่อจริงๆละ ไป ขอตัวฟรีหน่อยครับ ไป ได้ไหมได้ไหม มีใครจะให้ไหมคือตรงกลางนี่เขามายืน AFK กันทำไมก็ไม่รู้อ่ะ คนจริงๆเขาก็ต้องมาเดินอะไรเงี้ย แต่ตรงกลางนี่คือเหมือนเขาแค่มาแล้วก็ act อย่างเดียวโอเคไหนดูดิ มีใครให้ตัวไหม คนนี้เข้าใจได้อยู่ถ้าเกิดไม่ให้ตัวอ๋อ แต่ละคนดูร่อยหรอจริงๆอันนี้นี่เป็นเซตเลยต้องขอตัวนี้สักหน่อย ขอตัวหน่อย จะให้ไหม ขอตัวหน่อย จะให้ตัวอะไรบ้าง ตัวอะไรก็ได้ โอ้ขอตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้นะเอามาตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว trade มา trade มา ขอตัวอะไรก็ได้อ๋อ trade มา แซมใช่ไหม เดี๋ยว search กัน เอาล่ะ ไหนดูดิ แซม เนี่ยนะ น่าจะใช่แหละ โอเค ไป trade เข้าไป ไหนดูดิ เขาจะให้ตัวไหม ให้ไหมโอเคเยี่ยมเลย เอาล่ะ เตรียมตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาให้มาผมก็ให้โอเค เยี่ยมเลย ถ้างั้น เอาตัวนี้ไป โอ้โห ให้ทองหมดเลยเหรอ ทองหมดแล้ว เอาไปใช้ โอ้ย ดีจังเลยอ่ะคนเนี้ย ให้เหรอ ใช่ นี่แหละ ตามนั้น แต่ขอทอง โอเคนะ แลกกัน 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 แม่เป็นการเทรดที่คุ้มค่าจริงๆ มั้ง โอเค เซิร์ฟนี้หมดแล้ว ไป ย้ายเซิร์ฟ เดี๋ยวผมว่าจะไปหาในไอ้นี่สักหน่อย Trading Plaza เนื่องจากว่าตอนเนี้ย ในเซิร์ฟปกติเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยเจอละ เพราะว่าผมไปมาหลายเซิร์ฟแล้วเนี่ย แต่ใน Trading Plaza ยังไม่ได้ไปเลย เอาล่ะ มาแล้ว มาแล้ว ไหนดูสิ อ่ะ อุ้ย คงจะต้องออกแล้วก็ย้ายเซิร์ฟนะครับ เนื่องจากว่าเซิร์ฟต่างชาติ ขี้เกียจพิมพ์ ไป ย้ายเซิร์ฟ ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ย ช้างเหรอ เนี่ยนะช้าง โอ้โห อย่างยาว ใช่เหรอเนี่ย โอ้โห ขอดูตูดหน่อย ใช่เปล่า ดูห่างก็ไม่น่าใช่แล้วทรงเนี้ย เอาละ ขอตัวฟรีในนี้สักหน่อย ยังไม่ได้มาเซิร์ฟนี้ชัวร์ ขอตัวฟรีหน่อยครับ จะมีใครให้ไหมโอเค ลองดู ตัวฟรีหน่อยครับ น่า ขอหือ ขอหือ มีใครจะให้บ้างเปล่า ตัวฟรีอ่ะ เอานะ ตัวฟรีเอง ตัวอะไรก็ได้นะ ขอดูหน่อย โอ้โห มี hyper คนกับผมอีก แหม่ ก็เก่าเซนิเตอร์ชายย่อยนะแต่ละคน คนเนี้ย โอเค ช้าง ช้างไม่มีตัว โอเค คนนี้มีแอสโต เอาละ อันนี้มี hyper แล้วก็ไททันโคเวอร์แมน ถ้างั้น เดี๋ยวผมจะทำการ ขอตัวคนแถวนี้แล้วกัน หาเหยื่อแป๊บ คนไหนนะเมื่อกี้ ที่มี hyper ไหนเนี่ย อ่ะคนแถวนี้ก็ได้อ่ะขอตัวหน่อยครับ จะให้ปะสักหน่อยสักหน่อยตัวอะไรก็ได้อะเออตัวอะไรก็ได้ เหมือนเซิร์ฟนี้จะไม่เจอนะครับ ถ้างั้นได้เวลาย้ายเซิร์ฟนะครับ เอาละเซิร์ฟนี้คงจะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมหามาเยอะแล้ว โหแทบไม่เจอเลยนะครับเนี่ย เอาละเซิร์ฟนี้จะมีคนให้ไหม ขอตัวฟรีหน่อยครับ มาคือนะ ขอคือตัวสุดท้ายอะ เออเดี๋ยวให้เป็นตัวพิเศษเลย นะ ขอคือขอคือ มีไหมมีไหมใครจะให้มั่ง ขอสักหน่อย ตัวอะไรก็ได้อะเออเดี๋ยวให้ mythic คืนเอ้ย trade มาแล้ว trade มาแล้ว ให้ไหมให้ไหม โอ้โหน่าจะ trade นะเนี่ยตรงเนี้ยไม่น่าให้ฟรี ให้ฟรีนี่คือแบบ oh my god เลยอะให้ไหม offer โอ้ไม่อะผมต้องการแค่ ตัวฟรีน่าขอตัวฟรีหน่อยปึ๊บอ่ะเดี๋ยวผมเขียนพี่แล้วกันทำเป็นแบบว่าเด็กน้อยอ่ะเออพี่ขอตัวฟรีหน่อยครับ เฮ้ยเขาน่าจะเอ็นดูมากขึ้นนะเนี่ยหวังว่าเขาจะให้ตัว มั้ง อะไรเนี่ย มีไหม จะมีเปล่าขอตัวฟรีหน่อยเฮ้ยนะเฮ้ยนะขอสักคน จะมีใครให้เปล่าโอ้โหแต่ละคนก็ใช่ย่อยนะเนี่ย นี่โดยเฉพาะคนนี้แต่จะว่าไปเอ้ย ซิกมานี่หว่า น่าขอตัวฟรีหน่อยสักคนอ่ะ นี่จะไม่มีใครเคยเล่นมาเยอะ เลยเหรอเอาจริงดิ อย่าบอกนะว่าเล่นมากันแค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปหาเซิร์ฟสุดท้ายให้เจอก่อนไปย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟอุ้ยมีคนจะให้แล้วเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วครับ มาเร็วมาเร็วมามามาขอฟรีหน่อยขอฟรีหน่อยเร็วเร็วเร็ว ชื่อว่าอะไรเนี่ยแคทเหรอ ไหนดูดิ เนี่ยนะ ไม่ใช่แฮะ หรือเปล่าถูกเปล่าไม่ใช่แฮะ อะไรเนี่ยให้เหรอครับอ่ะลองถามไปดูถ้าเกิดเขาให้ผมก็จะให้คืนไหนดูสิเร็ว อ่ะช้า cancel ซะด้วยโอเค เดี๋ยวผมไป ใน Trading Plaza หรือจะเอา gem ซื้อเอง gem ก็ได้นะครับ Gem ก็ได้ gem ก็ได้ ไหนดูสิคนนี้คือคนสุดท้ายเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะให้เป็นพิเศษเลยนะครับห้าไปเลย พิเศษไปเลยยินดีด้วยคุณใจดีเกินเหตุ ใช่เกินเหตุเลยให้ตัวนี้ไปเลย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเอาไว้ต่อคลิปหน้านะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเริ่มจนมากๆแล้วเรื่อง mythic นะครับเอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหายตัว